สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อน YouTube นะคะ วันนี้เราจะพามาทำดัดแปลงที่สูบลมจักรยานยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ รถจักรยานของเรานะคะ ทำจากคอมเพรสเซอร์เก่าของตู้เย็นเก่านะคะ ตัวนี้ ตัดออกมาเลยนะคะ ตัดออกมาจากตู้เย็น แล้วก็จะมี อันนี้จะเป็นสายลมออกนะคะ ใช้สายลมสวมเข้าไปแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วต้องมีสายรัด แต่ว่าตอนนี้มันก็ยังแน่นอยู่นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหัวสูบลมมอเตอร์ไซค์นะคะ ต่อมาแบบนี้เลยค่ะ งานหยาบๆแบบนี้เลยนะคะ นี่จะเป็นสายลมสำหรับที่จะเติมลมมอเตอร์ไซค์ของเรานะคะ แล้วอีกฝั่งตัวนี้มันจะเป็นท่อดูดนะคะ เราก็เลยเอาผ้าขาวรัดกันฝุ่นไว้นะคะ ลมมันก็จะมาออกอีกฝั่งหนึ่งฝั่งด้านนี้ ข้างหลังนี้ก็จะมีรีเลย์ที่มาจากตู้เย็นเลยนะคะ เราไม่ถอดเราเอามาหมดเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ จะมีรีเลย์เสียบด้านหลังแบบนี้ แล้วก็จะต่อกับสายไฟของตู้เย็นนะคะ ใช้เติมลมในครัวเรือนในบ้านนะคะ เนี่ยสายไฟมันจะมาแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ต่อเข้ากับปลั๊กแบบนี้เลยค่ะ ตัดออกมาจากตู้เย็นแล้วก็ต่อแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็เสียบกับไฟบ้านของเรานะคะ แล้วมันก็จะปั๊มลมออกมา นี่เสียบกับมอเตอร์ไซค์ได้เลยนะคะ แป๊บเดียวเต็มค่ะ ไม่ต้องสูบให้เมื่อยมือนะคะ ดัดแปลงทำมาจากคอมตู้เย็นที่มันเสียนะคะ แรงอัดใช้ได้ค่ะ ถือว่าใช้ได้ มีติดบ้านไว้ค่ะ ดีกว่าสูบมือนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้จริงค่ะ หัวสวมมอเตอร์ไซค์นะคะ